สิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกร
เลยนะครับจนกระทั่งสุดท้ายกรกฎาที่รัฐบาลเขาผ่อนคลายระยะที่ 5 ให้ เราก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่ สมควรละที่พวกเราจะได้มีโอกาสมาพบปะสังสรรค์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจนะครับ ภาคท้องถิ่น ภาคธุรกิจเอกชนนะครับ รวมถึง ภาคประชาชนก็คือ ผู้ประกอบการธุรกิจแพท่องเที่ยว พอเราคิดว่าเราต้องเริ่มอีกสักครั้งหนึ่งก็กำหนดวัน ผมก็หารือกับพี่หมอเอ เอาวันไหนดีท่านบอกว่าเอาปักหมุดเลยครับ คิดมากก็ไม่เกิดสักทีเราก็บอกเอาวันพุธก็ได้ 15 กรกฎาคมก็เลยกำหนดว่าเอาพุธกับพุธกำหนดเลย ถ้าไม่กำหนดก็ไม่จบสักที แล้วสถานที่จะเอาที่ไหน โอ้ก็มีช้อยให้เลือกนะครับ บนบกเนี่ยเราไปมาหลายรอบแล้ว ผมก็เลยว่าไงเราเปลี่ยนวิถีมาลง แพ ล่องน้ำแม่น้ำบ้างนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาที่นี่ สาเหตุที่มาใช้สถานที่ที่นี่นะครับ ที่เป็นแพ กิ่วลมเนี่ย ผมมีเรื่องที่จะบอกจะเล่าให้กับพวกเรา 3 เรื่อง นะครับสาเหตุที่เรามาครั้งนี้มาที่นี่ เรื่องที่หนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือว่า ตอน ปลายปี 62 ตอนผมมาใหม่ๆนะครับ มารับตำแหน่งใหม่ๆเลยนะครับ รายงานตัวเสร็จไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จตอนเย็น ผมก็ให้ เนี่ยพงเนี่ยขับรถบอกว่าพาผมมาดูที่ เขื่อนกิ่วลมหน่อย เพราะว่าเคยมาล้าตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้ว อยากจะมาสัมผัสเขื่อนกิ่วลม มาดูซิว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไง มันแตกต่างจาก เดิมๆยังไงนะครับ มันได้พัฒนาต่อยอดไปมากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่ได้มาเห็นนะครับ วันแรก ก็คือ เขื่อนกิ่วลมของเราเนี่ย ด้านหน้าเขื่อน จะเต็มไปด้วย จอกหูหนู นะครับ ซึ่งมันไม่เฉพาะบริเวณหน้าเขื่อนนี้เท่านั้นนะครับ ตรงเนี้ยฮะระหว่างสายทางเนี่ยไปเนี่ย มันมีแต่จอกหูหนูทั้งนั้นเลย ระยะทางจากสันเขื่อนกิ่วลมไปจนถึง ตรงสำเภาทองเนี่ย 18 กิโลเมตรเนี่ย ระหว่างสายทางมันมีแต่จอกหูหนูทั้งนั้นเลย แล้วความร้ายกาจของจอกเนี่ยมันแพร่ พันธุ์ได้เร็ว นะครับ แล้วมันเป็นปัญหามาก เป็นปัญหากับทุกๆเรื่อง เป็นปัญหาเรื่องการเดินเรือ เป็นปัญหาเรื่องการท่องเที่ยว เป็นปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำ ก็ เลยมาคิดกันว่า จะ วางแผนกำจัด ไอ้จอกหูหนูได้อย่างไร นะครับได้คุยกับทางผอ.สุรศักดิ์เนี่ยอยู่หรือเปล่าเนี่ยท่านผอ.เขื่อนกิ่วลมก็อยู่นี่ เนี่ยได้คุยกับท่านผอ.สุรศักดิ์ว่าเราต้องมาวางแผน ทำยังไงดีเราจะเอาจอกหูหนูให้จบได้ไงซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากเลยเราจะเห็นว่าเป็นวัชพืชน้ำเล็กๆนะครับมันไม่น่าจะมีความร้ายกาจแต่ตัวนี้ร้ายกาจมาก ผมเคยเจอมาแล้วที่อุดรครับปัญหาใหญ่มาก วิธีกำจัดมันเนี่ย ฉีดยาก็ไม่ได้ ฉีดยาเพราะว่ามันอยู่ในแหล่งน้ำมันก็มีผลกระทบต่อ สัตว์น้ำมีผลกระทบต่อการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำ นะครับชีวมวลได้ไหม มันก็จะมีหนอนตัวหนึ่งที่กรมวิชาการเกษตรเขาเรียกว่า ไอ้ด้วงงวงช้าง มันพอจะกำจัดได้แต่ปัญหาคือด้วงงวงช้างนี่ก็เป็นสัตว์ต่างถิ่น ถ้าเราเอามันมากำจัดจอกหูหนูเนี่ย เกิด มันแพร่พันธุ์มากขึ้นมันก็จะเป็นปัญหาต่อยอดไปในอนาคตไอ้ตัวด้วง ก็ไม่ได้อีกนะครับใช้ชีวมวลก็ไม่ได้อีกตัวอื่นก็ไม่มี มันก็เหลือวิธีเดียว ก็คือ ต้องเอาขึ้น นะครับและต้องเอาขึ้นให้หมดด้วย ถ้าขึ้นไม่หมดก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับ เหลือไว้สักหน่อยนึงเนี่ยในระยะเวลาอีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนมันก็แพร่กระจายเต็มที่อ่างเหมือนเดิม กรมวิชาการเกษตรเลยเรียกชื่อไอ้จอกชนิดนี้ว่าปีศาจ มันร้ายกาจมากสร้างความเสียหาย ก็เลยมาวางแผนกันว่าเราจะทำไงจะกำจัดจอกหูหนู บริเวณหน้าเขื่อนกิ่วลมนี้ได้เราบูรณาการความร่วมมือ ที่จะเล่านี้ก็คือว่าเราบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ทางภาคราชการของเราโดยเฉพาะทางชลประทาน นะครับทางผู้บริหารกรมชลได้ให้ความสำคัญ สนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมืออุปกรณ์มานะครับ ทางพื้นที่ส่วนราชการอบจ.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอ มาช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวแพเรานี่แหละกลุ่มวิสาหกิจแพ แพสำเภาทองแพกิ่วลมเนี่ยมาช่วยกัน วางแผนในการกำจัดไอ้จอกหูหนูนะ ไม่ง่ายเลยนะครับ มันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการมันได้เราก็ต้องใช้วิธีวางแผน ทำไปทีละส่วนทีละส่วน วิธีการเราก็คือเราต้องทำทุ่น เพื่อล็อกมันไว้ทีละล็อกทีละล็อกทีละล็อกแล้วก็เอาขึ้นทีละล็อกทีละล็อก โดยกรมชลเนี่ย ผู้บริหารสนับสนุนเครื่องจักรมาเราเอาเรือโป๊ะมาเอาแมคโครมาเอาเรือปั่นมา เรือลากเรือดึงมาเพื่อเอามันขึ้นเอาขึ้นทีละล็อกทีละล็อกชาวแพก็มาช่วยกันวางทุ่นได้ เพราะว่าตามห้วยจุดต่างๆที่